ข้อมูลในคลิปที่ 4 นะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วชิ้นงานมันจะแผ่ออก เพราะยังเป็นช่วงที่ถักขยายลาย ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF166 EP นี้เป็น EP 4 ข้อมูลใน EP 4 จะถักต่อจาก EP 3 นะคะ EP 3 เราถักถึงแถวที่ 30 จำนวนห่วงทั้งหมดนะคะที่อยู่ในเคเบิลแถวที่ 30 เราจะได้ 204 ห่วง 204 ห่วงได้มาจาก 12 คูณ 17 นะคะ แล้วตอนนี้ อันนี้เป็นแถวที่ 31 นะคะ งานมันจะขยายออกมาเต็มเคเบิล เคเบิลที่ใช้เนี่ยจะเป็นเคเบิล 80 นะคะ เรามาดูวิธีถักแถวที่ 31 ค่ะ แถวที่ 31 อันนี้จะเป็นตรงช่วงรอยต่อนะคะ มันจะจบโดยการที่ถัก yarn over pattern ของแถวที่ 31 พี่เมย์ถักให้ดู 1 ช่วงลายนะคะ มันถัก yarn over แล้วไหมอยู่แบบนี้นะ แล้วมันจะเริ่มถักลาย knit นะคะ อันนี้ให้ระวังตรงจุดที่มันต่อกันระหว่างลาย พอลาย knit เสร็จแล้ว yarn over knit two 1 2 ต่อไปเป็นลาย purl แล้วก็ knit 2 1 2 yarn over knit yarn over knit หลังจากที่ yarn over เสร็จแล้ว knit 2ตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลาย purl งานจบโดยการถัก knit 2ตัว ตัวสุดท้ายจะเป็น yarn over ถักตามผังลายเลยนะคะ ผังลายแถวที่ 31 แถวที่ 32 แถวที่เป็นเลขคู่นะคะ ตรงที่เป็น purl ถัก purl แล้วตรงอื่นถัก knit แถวที่ 32 เราก็จะเลื่อน marker โดยที่อันนี้เป็น yarn over พอเลื่อน marker มา ตรงที่เป็น knit ถัก knit ตรงที่เป็นลาย purl ถัก purl มันจะเริ่มเป็นลายสับหว่างนะคะ นับจำนวนช่องให้ดี อันนี้แถวที่32ตรงที่เป็น purl ถัก purl จบด้วยลาย knit ถักวนรอบค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่33ลายจะเป็นการถัก knit yarn over knit S K P ต่อไปเป็นลาย purl K2 together ลาย knit yarn over knit yarn over knit S K P ต่อไป purl K2 together knit จบโดยการถัก yarn over นะคะพอถัก yarn over เสร็จแล้วเลื่อน marker แล้วถักลายชุดที่2ต่อมันก็จะเป็นการถักลาย knit แล้วก็ yarn over knit ถักตามลายต่อค่ะ แล้วพอแถวที่34ตรงที่เป็น purl ถัก purl ตรงที่เป็น อันอื่นถัก knit นะคะมันจะถูกคั่นแบบนี้นะคะแถวที่เป็นแถวเลขคู่ ต่อไปเป็นแถวที่35นะคะ แถวที่35เลื่อน marker ค่ะ แล้วถัก knit 2ตัว yarn over S K P ถัก purl นะคะ K2 together yarn over knit 3ตัว1 2 3 yarn over S K P ต่อไปถัก purl K2 together จบด้วย yarn over แล้วก็ knit ถักให้ครบ วนรอบค่ะแล้วจะคั่นด้วยแถวที่36เหมือนเดิมนะคะตรงไหนที่เป็น knit ถัก knit ตรงไหนที่เป็น purl ถัก purl แถวที่37นะคะเราเลื่อน marker เสร็จแล้วเราถัก knit ถัก knit 1ตัว K2 together รวบ2ห่วงตรงนี้เข้าด้วยกัน yarn over knit ต่อไปถักลาย purl แล้วก็ knit Yarn over นะคะ S K P ต่อไปถัก purl K2 together yarn over knit จะมาถึงลาย purl ถัก purl ถัก knit จบโดยการที่ถัก yarn over สองห่วงตรงนี้เป็น S K P อันนี้เป็นแถวที่ 37 แล้วมันจะคั่นด้วย 38 ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ตรงไหนเป็น knit ถัก knit ต่อไปเป็นแถวที่ 39 นะคะ 39 เราจะใช้ห่วงที่มันอยู่ด้านนี้นะ เอาไปรวมกับฝั่งด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราถักเราเอา marker ออกก่อนนะ แล้วตรงนี้มันจะเป็น slip นะคะ slip one knit two แล้วก็ pass over แล้วเราถึงจะเอาตัว marker ใส่คืนเข้าไป แล้วงานจะเป็น yarn over knit 2ตัว ต่อไปนะคะ purl knit 2ตัว 1 2 yarn over slip one knit two pass over ยกห่วงนี้ข้าม yarn over knit 2ตัว ไปเป็นลาย purl knit 2ตัว แล้วตรงนี้มันจะเป็น yarn over นะคะ พอ yarn over เราก็เอาห่วงนี้ไปถักรวมกับชุด2ห่วงนี้ slip one knit two pass over แล้วเราค่อยเลื่อนห่วงตัวนี้มา ถักแบบนี้ไปวนรอบค่ะ แล้วมันจะคั่นด้วยแถวที่ 40 แถวที่ 40 ตรงไหนเป็น knit ถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ลายมันจะรวบตรงกลางตรงนี้นะ หลังจากที่เราถักถึงแถวที่ 40 นะคะ งานเราจะแผ่ออกมาแบบนี้นะ มันจะยังไม่งอเข้านะคะ แล้วก็ช่วงต่อไปนะคะ EP 5 EP 5 แถวที่ 41 ถึงแถวที่ 50 ก็ยังเป็นการขยายลายอยู่ แถวที่ 40 ที่เราถักเสร็จนี้นะคะ แต่ละช่องลายที่เราถักตรงเนี้ย 1 ช่องมันจะมีทั้งหมด 16 ห่วงนะคะ EP 5 จะขยายเป็น 20 ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมี ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เมย์ทำคลิปพาคุณถักต่อไปค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ